สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดู ต้นไม้ต้นตอกครับ ครับผมเศรษฐกิจพอเพียงครับผมหน้าบ้านพื้นที่หน้าบ้านเขาก็เอาปลูกต้นไม้ได้นะครับเนาะ ซื้อถังสีเก่ามาครับเอาขี้ดินใส่นะครับเนาะ ปลูกได้กูยังครับ ฟักทองนะครับเนาะ มะเขือส้มบกฟักแก้ว หมะแตงครับเนาะ ปลูกได้หมดครับผม อันนี้มะทั่วครับ ปลูกง่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ หอมด่วนครับ หรือว่าสะระแหน่นะครับเนาะ นะครับ ปลูกได้ครับผม โอ้บะแตงดอกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แตงดอกแล้วครับโอ้ดอกแล้วครับเดี๋ยวจะหน่วยแล้วครับเนาะปลูกได้เกินเดือนไปแล้วครับ โอเคครับ อันนี้ถังใหม่ครับกำลังปรุงดินอยู่ครับ กำลังปรุงดินใหม่อยู่ครับเนาะเดี๋ยวถ้าดินมันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวค่อยเอาเม็ดผักมาลงนะครับผม นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พื้นที่น้อยเดียวเราก็สามารถ ปลูกผักปลูกไม้กินได้นะครับเนาะ หน้าบ้านครับผม ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่นักครับ น้อยเดียวก็สามารถปลูกได้นะครับเนาะคนเราถ้าจะปลูกนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่าน ลองเอาไปทำตามนะครับเนาะเจาะก้นถังให้นะครับเอาสว่านเจาะนะครับเนาะ สักสี่ห้าหูครับ เพื่อให้ระบายน้ำเพื่อน้ำมันขังนะครับเนาะ นะครับผม นะครับสวยงามครับผม บรรยากาศร่มรื่นครับหน้าบ้านครับได้แสงดีครับ ต้นไม้ต้นตอกงามครับเราปลูกไว้กินในครัวเรือนเราครับผม กำก่อขาวกำก่อดำนะครับเนาะ ขิง ใบจันนะครับเนาะปลูกได้หมดครับ ปลูกพริกขี้หนูครับไว้กินในครัวเรือนเรานะครับเนาะโอเคครับ เอฟ ซี ทุกท่านลองเอาไปทำตามนะครับผมเอาขี้ดินใส่แล้วเจาะถังครับ เสาะซื้อถังเก่านะครับเนาะถังสีเก่าจำแคมป์งานก่อสร้างครับ ถังละสามบาทครับผมพี่น้องครับ กุ้มเป็นสิบปีป่ะครับเพราะว่ามันทน แดดทนฝนนะครับมันมีการผุนะครับเนาะ หนาขนาดครับถังสีครับผมโอเค เอฟ ซี ทุกท่าน ลองเอาไป ปลูกตัวนะครับเนาะลองทำตามดู ปลูกผักไว้กินที่บ้านนะครับเนาะโอเควันนี้ฝากคลิปสั้นๆนะครับ ด้วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ